สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับพามาชมตัว Honda Jazz นะครับ คันนี้ ใส่ล้อพร้อมยางพร้อมจัดทรงทั้งหมด ที่ร้านนะครับ คันนี้เป็น Honda Jazz GK นะครับใส่ล้อขอบ15 นิ้วนะครับแล้วก็ จัดชุดโหลดด้วยสตัด Emotech นะครับ คันนี้จัดหน้า51หลัง หน้า51นิ้วครึ่งนะครับหลัง52นิ้วครึ่งนะครับ ใส่เป็นล้อ RG1 สีขาวนะครับ รัดด้วยยาง Toyo TR1 นะครับ ให้ดูรอบคันก่อนนะครับ สวยมากๆเลยนะ ชุดนี้ 30,000 นิดๆครับ ข้างหน้านะครับจะเป็น โหลดลงมาอยู่ที่51นิ้ว ประมาณนิ้วครึ่ง2นิ้วนิ้วสอดนะครับแล้วข้างหลังนะครับ ข้างหลังก็สูงกว่านิดนึง2นิ้วสอดได้โอเค นี่ครับข้างหน้านะครับ แล้วก็นี่ข้างหลังนะครับ สวยมากๆเลยนะ เดี๋ยวผมให้ดูรอบคันก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปชมล้อนะครับ สตาร์ทตัวนี้สามารถปรับได้30ระดับนะครับ แล้วก็สามารถโหลดเตี้ยสูงต่ำเนี่ย ได้ตามใจสั่งนะครับ ไปดูล้อกันต่อนะครับ มาต่อกันที่ตัวล้อนะครับตัวนี้จะเป็นล้อ RG1 นะครับเป็นงาน Kays นะครับงาน K แล้วกันนะครับ ล้อสเกลเหมือนแท้มากๆเลยนะครับรัดด้วยยาง Toyo TR1 นะครับไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่าไม่เป็นไรนะครับตัวนี้ใส่เป็น195 50 15นะครับ แล้วก็จัดชุดสตัดโหลดลงมานะครับเป็นข้างหน้าเนี่ย 51.2 มิลนะครับ ข้างหลังก็ โหลดลงมา 52.5 มิลนะครับ ข้างหน้า 51.5 ข้างหลัง 52.5 นะครับ สวยมากๆนะครับตัวล้อนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูล้อใกล้ๆตัวล้อจะเป็นล้อสีขาวเป็นสีขาวเงานะครับแล้วก็จะมี ขอบน้ำเงินเห็นไหม แล้วก็จะมีสติกเกอร์นะครับ ตามสเกลล้อเลยนะครับแล้วก็ ยางก็จะเป็นรหัส Protect TR1 นะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ล้อตัวนี้สวยมากๆนะครับ ก็ไว้เป็นหนึ่งตัวเลือกนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันที่รถนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับกับตัว Honda Jazz นะครับ สวยมากๆเลยนะ ข้างหน้าเมื่อกี้ลองวัด เมื่อกี้ลองออกไปเทสมานะครับ แล้วก็ลองวัดเนี่ย ข้างหน้าจะเป็น 51.5 ข้างหลังจะเป็น 52 พอดีเลย ที่เราเห็นนะครับเนี่ย 51.5 นะครับ ข้างหลังเป็น 52 จบด้วยโช้ค Emotech ตัวนี้นะครับ ข้างหน้าเนี่ยลงสตัดสุดเกลียวแล้วนะ ลงกว่านี้ไม่ได้แล้ว ได้แค่ 51.5 นะครับ สวยมากๆเลย ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ขับ Honda Jazz ทุกรุ่นสามารถจัดทรงแบบนี้ได้เลยนะครับ สนใจลองสอบถามได้ที่ นครทรัพย์ยางยนต์นะครับ 0945409999 สวัสดีครับ อย่าลืมไปชมรูปท้ายคลิปด้วยนะครับ
Perfect.